สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเช่นเคยก็อันนี้เป็นเสียงที่เพิ่งตื่นดังนั้นมันก็จะแหบๆนิดนึงนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาพูดถึงความสัมพันธ์ที่โอ้โหไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นต้นมาเปิดมาด้วยไพ่ The Devil นะคะ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนที่อาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน ทางด้านร่างกายเนาะอาจจะเป็น one night stand หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เจอกันผ่านแอปผ่านโลกออนไลน์ใดๆก็ตาม และยังไม่มีสถานะนะคะไม่คุณก็เขาต่างคนต่างอาจจะมีคนคุยคนอื่นๆด้วย ไม่ได้มีไม่ได้มีแค่กันและกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองดูนะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคนที่ดีลกับคนต่างชาติหรือต่างศาสนาก็ได้นะคะ โอเค energy ของเขาเนี่ยไพ่ Hierophant ออกมาเนี่ย แล้วบวกกับ Devil ด้วยเค้กมีความรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ย หนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่แต่งงานแล้วหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วนะคะเอ่อ energy ของเขาในตอนนี้เนี่ย เหมือนกับเขาเพิ่งไปขอคำปรึกษาหรือว่าต้องการ advice ต้องการคำแนะนำจากคนที่เขาเชื่อใจ หรือคนที่เคยมีประสบการณ์มาก่อน เป็นไปได้สูงว่าเขาอะไปขอคำปรึกษาจากพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือทนายความ เกี่ยวกับเรื่องการปลดพันธะบางอย่าง เช่น การหย่าร้าง การย้ายออก การแบ่งสมบัติ การสมมุตินะเค้กพูดถึงในกรณีถ้าเขาเป็นต่างชาติแล้วเขามาอยู่ไทยอ่ะ มันเป็นการ เป็นการคุยเรื่องของการย้ายมาอยู่ถาวรอะไรประมาณนี้ให้ให้มันเปลี่ยนแปลงชีวิตกัน หรือเขาไปปรึกษาใคร ปรึกษาเอเจนซี่ ปรึกษาใครเพื่อทำเรื่องทำวีซ่าทำย้าย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีการปรึกษาอยู่ในในวงเราเนี่ยที่เคยพูดไปเป็นตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ energy เขาดังนั้นเขาจะไม่ค่อยว่าง เป็น energy ของคนที่ไม่ว่าง และ emotional ก็ unavailable หมายความว่าความรู้สึกมันมันไม่ว่างที่จะคิดเรื่องอื่น นอกจากเรื่องของตัวเองและเรื่องปัญหาที่เจอตอนนี้ หรือเรื่องที่ที่เค้กบอกอะเรื่องของวีซ่า เรื่องของการย้ายที่อยู่ย้ายถิ่นฐาน หรือการปรึกษาด้านกฎหมายเพื่อหย่าร้าง หรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะ คราวนี้ในในตำแหน่งไพ่ของคุณนะ energy ของคุณตอนนี้เนี่ย คุณพยายามที่จะทำให้ตัวเองไม่ว่าง ซึ่งต่างจากเขานะ เขาไม่ว่างเพราะว่าสถานการณ์มันบังคับให้เขาไม่ว่าง แต่คุณอะ ตอนเนี้ยคุณพยายามที่จะหาอะไรทำเยอะแยะเต็มไปหมดเลย กวาดบ้านถูบ้านตื่นมาออกกำลังกายออกไปทำกิจกรรมกับเพื่อน อ่า พยายามไปทำงานโฟกัสที่งานเงินของตัวเองการลงทุนคือคุณพยายามทำให้ตัวเองไม่ว่าง ด้วยความรู้สึกที่ว่าถ้าหากคุณไม่ว่าง คุณจะไม่ต้องคิดถึง ไม่ต้องกังวล ไม่ต้อง เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ หมกมุ่นอยู่ที่เรื่องของเขานั่นเองนะคะ คราวนี้เวลาที่เขามองมาที่คุณน่ะ มันคือไพ่ Wheel of Fortune ดังนั้นน่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นโอกาสในชีวิตที่สำคัญมากๆสำหรับเขา คือคุณเข้ามาแล้ว เค้กไม่ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหมือนแบบ เฮ้ย คุณเข้ามาแล้วคุณเป็นแสงสว่างไหม อะไรอย่างเงี้ย แต่เค้กขอใช้คำว่า คุณคือโอกาสที่ดีงามมากๆ ที่ฟ้าส่งมาให้ พระเจ้าส่งมาให้ ประทานพรเข้ามาในชีวิตเขา คุณเป็นโอกาสสำคัญ ซึ่งในที่นี้เนี่ย โอกาสในที่นี้มันก็มองได้หลายแบบเนาะ อยู่ที่ว่าหลายๆคนจะตีความอย่างไรแล้วแต่สถานการณ์ของคุณน่ะนะคะ แต่เขามองว่าคุณคือโอกาสสำคัญมากๆในชีวิตเขา จริงๆอาจจะมองว่า คือถ้าตามเส้นเรื่องที่อ่านมา คุณคือโอกาสที่จะทำให้เขาได้ออกจากจุดที่เขาอยู่ จุดที่เขาเป็นตอนนี้นะคะ ในขณะที่ตัวคุณ คุณมองไปที่เขา คุณเจอคนที่หนึ่งตรงสเปคมาก เอ่อ เป็นคนที่ตรงใจตรงสเปค รู้จักพูด รู้จักคุย เป็นคนที่รูปร่างหน้าตา แล้วก็ความ ความสัมพันธ์เรื่องบนเตียงอ่ะ คือคุณ คุณให้เขาสิบเต็มสิบเลย อะไรประมาณนี้นะคะ คือเป็นคนที่ และคุณก็รู้ด้วยนะว่าเหมือนเขาจะเจ้าชู้ หรือว่าอาจจะมีคนอื่น หรืออาจ คุณอาจจะมองว่าเขาอ่ะ มีคนที่คอยชอบ อยากจีบเขา อยากคุยกับเขาอยู่แล้ว ถึงจะมีคุณหรือไม่มีคุณ เขาก็จะมีคนเข้าหาอยู่แล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ เวลาเขามองมาที่ความสัมพันธ์เนี้ย คือถ้าพูดตรงๆอ่ะ เขามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในแบบ physical level หรือว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ทางกายซะส่วนใหญ่นะคะ คราวนี้พอมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ทางกายซะส่วนใหญ่เนี่ย เวลาสิ่งที่มันผูกพันระหว่างคุณกับเขาไว้ มันก็ มันก็จะเป็นเรื่องของเรื่องบนเตียง ซึ่งไม่ค่อยได้ discuss ไม่ค่อยได้พูด พูดคุยกันในเรื่องของความรู้สึกหรืออนาคตเท่าไหร่นะคะ แต่ตัวเขาอะมองว่าคุณคือโอกาสบางอย่างอะจริงๆนะ แล้วเครู้สึกว่ามันอาจจะเริ่มจากความสัมพันธ์ที่ ที่เป็นความสัมพันธ์เรื่องบนเตียง หรือเป็น friend with benefit กันแล้วมันค่อยๆแปลเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่น คือพอได้ทำความรู้จักได้คุยกันมันเริ่มรู้สึกมากขึ้นอะไรประมาณนี้ ในขณะที่ตัวคุณนะ คุณมองว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มันหายาก คุณอาจจะมองว่าเนี้ยเป็นความสัมพันธ์แบบเนื้อคู่ Soulmate หรือว่า Twinflame เลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งคุณกับเขาแตกต่างกันมากๆ แต่โชคชะตาก็นำพาให้มาเจอกัน ทำให้เกิดความสัมพันธ์นี้ขึ้นมา และมันเป็นความสัมพันธ์ที่ขอใช้คำว่าคุณใฝ่ฝันเลยอะ เป็นความสัมพันธ์ที่เฮ้ยเราจะได้เจอได้รักกับคนแบบนี้ ได้สานสัมพันธ์กับคนระดับนี้เลยเหรอ อะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง ซึ่งคุณมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่หายากมากๆ แล้วคุณโชคดีมากที่ ที่ได้พบเจอกับเขาและได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม สิ่งที่ตัวเขานำมาสู่ความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกว่าเขานำประสบการณ์ใหม่ๆ เข้ามาสู่ความสัมพันธ์เสมอๆ อาจจะทำเซอร์ไพรส์คุณ หรือ หรือมองว่าถ้าคุณกับเขาเป็นคนต่างชาติกันจริงๆอ่ะ เขาก็มองว่าเขาก็เป็นคนต่างชาติไงในชีวิตคุณ ดังนั้นอะไรที่คุณเคยเดทผู้ชายในชาติเดียวกันกับคุณมา หมายถึงว่าใน ในคน คนประเทศเดียวกัน สัญชาติเดียวกัน เชื้อชาติเดียวกันมา มันก็จะเป็นอีกแบบ เขาก็จะกลายเป็นเหมือน เหมือน เดอะสตาร์ เป็นเหมือน เป็นเหมือนอะไรที่เซอร์ไพรส์ เป็นอะไรที่ดีในชีวิตในความสัมพันธ์นี้ของคุณ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่เป็น extra person น่ะ เป็นคนที่เข้ามาเพิ่มเติมสร้างสีสันสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้อะไรประมาณเนี้ย ในขณะที่ตัวคุณน่ะ สิ่งที่คุณนำมาสู่ความสัมพันธ์นี้นะ ในความรู้สึกคุณเองอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณนำความจริงใจ ความมั่นคง แล้วก็ energy ที่มันค่อนข้าง ขอใช้คำว่า อบอุ่น อบอุ่น อะไรอย่างเงี้ย เข้ามาในความสัมพันธ์นี้ และ และมันเหมือนกับ คุณทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงอะ แค่ energy จากคุณฝ่ายเดียวก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้มั่นคงได้ เพราะคุณจริงจังแล้วก็จริงใจกับเขามากๆ สิ่งที่ตัวเขารู้สึกว่าเป็น challenge หรือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายนะคะ ก็ด้วยไพ่สามถ้วยเนี่ย คือสิ่งที่มันยากสำหรับเขา นั่นคือการมีคุณแค่คนเดียว แล้วต้องตัด แล้วก็ต้องเคลียร์ไอ้ baggage หรือว่าปัญหาที่เหลือหรือคนอื่นในชีวิตเขาออกไป อันนี้ข้อแรก ข้อที่สอง สิ่งที่เขารู้สึกว่ามันยาก นั่นก็คือการพาคุณออกไปเจอคนอื่น เหมือนคล้ายๆไปเดทกันอะ ไปกินข้าวกันสองคนหรืออะไรเงี้ย แล้วมันก็จะมีคนรู้คนเห็นว่า อ้าว คุณไปกับเขาคนนี้นะ อะไรเงี้ยค่ะ เขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ ที่มันยังยากสำหรับเขาอยู่ เขายังอยาก มันไม่เชิงว่ายังอยากเก็บเรื่องของคุณไว้เป็นความลับ แต่ อย่างที่บอกไปตอนแรกอะเขาอาจจะมีคดีความหรือเขากำลังอยู่ในช่วงแยกจากกับคนเก่าๆของเขาหรือมันมีอะไรที่มันกระทบกับชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่การงานเงินทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นน่ะ มันเลยเป็นเรื่องยากที่ คือต้องคิดให้รอบคอบอะก่อนที่จะพาคุณไปไหนสองต่อสองหรือ เอ่อเขาต้องเคลียร์ไม่ให้รถไฟชนกันอะเอออะไรประมาณนี้มันจะมีเรื่องของบุคคลที่สามอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับเขาในตอนนี้ นะคะ แล้วก็สำหรับคุณน่ะสิ่งที่ยากสำหรับคุณคืออะไรรู้ไหม คือการทิ้งเขาไว้ข้างหลัง คือการเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ เพราะ หนึ่งเขาอาจจะไม่ได้ให้เกียรติคุณเขาอาจจะยังไม่ได้ให้สถานะคุณยังไม่ได้เป็นแฟนกันอะไรเงี้ย สอง เวลาคุณเจอกันคุณเจอกันในที่ลับตาคนในห้องในอะไรเงี้ยโดยที่ ไม่ได้ออกไป เจอกันข้างนอกไม่เคยไปเดทข้างนอกหรืออะไรเงี้ยดังนั้นตัวคุณรู้ว่าตัวเองอ่ะมีค่าแค่ไหนเพราะไพ่ The Empress ในฝั่งคุณนะมันก็บอกชัดเจนว่าคุณเป็นคนที่สวยหล่อเก่งมีความสามารถจริงๆมีคนต้องการคุณมีคนอยากจีบคุณเยอะแยะนู่นนี่นั่นซึ่ง คุณสามารถ มีคนที่เขาพร้อมที่จะให้เกียรติคุณมากกว่านี้ได้ สิ่งที่ยากสำหรับคุณคือการเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ทิ้งเขาไว้ข้างหลังคุณทำไม่ได้คุณรู้สึกว่าคุณยังทำตอนเนี้ยไม่ได้คุณทำไม่ได้คุณยังผูกพันคุณยังรักเขามาคุณยัง ยังอยากที่จะลองให้โอกาสยังอยากสานต่อในความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะ คราวนี้สิ่งที่ตัวเขาอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดเลยในตอนนี้ นั่นคือการให้คอมมิตเมนต์กับคุณ ให้คำสัญญา บอกจะเลือกคุณขอแต่งงานขอเป็นแฟนนะคะแต่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ช้าและมันต้องใช้เวลาเพราะสถานการณ์ชีวิตเขานั่นเองความผูกพันทางกฎหมายเรื่องสามีภรรยาของเขาหรือเรื่องอะไรที่เขาเจออยู่อะเรื่องวีซ่าเรื่องเอกสารที่เขาต้องทำเพื่อย้ายมาอยู่ใกล้คุณหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะเกิดขึ้นช้าแต่สิ่งที่เขาอยากให้เกิดขึ้นมากๆเลยตอนนี้ คือการให้คอมมิตเมนต์ให้สัญญากับคุณว่าเขาเลือกคุณนะ แต่งงานกันนะเป็นคู่ชีวิตกันนะ เชื่อใจกันอยู่ด้วยกันไปตลอดแบบนี้นะอะไรประมาณนี้นะคะในขณะที่ตัวคุณสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดตอนนี้ คือคุณอยากให้เขาอะ ถ้าเขา ทำตามคำพูดไม่ได้หรือเขาไม่ได้อยากจะมีคุณในชีวิตคุณอยากให้เขาเงียบ แบบเงียบไปเลย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งแบบ อย่าพึ่ง ทักมาอย่าเพิ่งติดต่อมาอย่าเพิ่งทำอะไรให้ปล่อยคุณไปอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ข้อแรกข้อที่สองสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดเลยในตอนนี้ คุณอยากเจอคนที่เป็นเนื้อคู่จริงๆของคุณ ถ้าเขาไม่ใช่ คุณอยากให้จักรวาลส่งสัญญาณ อยากให้หมอดูบอกว่าเขาไม่ใช่นะ เลิกหวัง move on ได้แล้ว อะไรประมาณนี้ คือคุณอยากได้สัญญาณอะไรบางอย่างที่จะบ่งบอกว่า ตกลงแล้วใครกันแน่ที่เป็นเนื้อคู่ของคุณ ถ้าคนเนี้ยไม่ใช่อะ ขอให้คุณหลุดจากเขาสักที ขอให้คุณได้ไปตามทางของคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ คราวนี้ในไพ่ผลลัพธ์เนี่ย ตำแหน่งที่สิบสี่เนี่ย เป็นไพ่ ห้าไม้ ความหมายคือ ปัญหาในชีวิตเขามันก็จะยังไม่จบ ปัญหาใน ในความสัมพันธ์นี้มันก็จะยังมีอยู่ เพราะว่า เพราะว่าในส่วนของของฝั่งเขาเองเนี่ย ที่ที่มันยังมีปัญหาอยู่เยอะแยะหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นมันก็จะส่งผลกระทบมาที่ความสัมพันธ์นี้ ถ้าหากคุณกับเขามีการพูดคุยกันนะตอนนี้เวลานี้ จะสังเกตได้ว่าหนึ่งคุยกันไม่รู้เรื่อง สองคุยกันแล้วมันจะทำให้เกิดปัญหา มีความทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนกับ คุยแล้วมันมันอารมณ์มันมันแบบ มันจะสร้างให้เกิดความไม่พอใจซึ่งกันและกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะด้วย อันนี้เค้กพูดจาก energy นะ อาจจะด้วยตัวเขาอะอยากให้คุณรอ รอให้เขาได้เปลี่ยนนิสัย ซึ่งเขาก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้มากตอนนี้ มันมันหลายๆอย่างที่เขาจัดการอยู่มันช้ามากเลยอะ เออ เขาอยากให้คุณรอ รออย่างเข้าใจเขาอะ แต่คุณก็แบบ คุณไม่ใช่ไม่เข้าใจนะ คุณเข้าใจแล้วถ้าอดทนกับอดทนมากกว่าคุณก็พระอิฐพระปูนและอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยเหมือนกับ กลายเป็นว่าคุณสองคนตอนเนี้ยมันไม่ได้ on the same page หรือว่าไม่ได้เข้าอกเข้าใจกัน ในมุมมองของอีกฝ่ายต่างคนต่างก็อยากให้อีกคนนึงเห็นใจตัวเองอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็เป็นไพ่ผลลัพธ์ นะคะ ถ้าให้เค้กใบ้เกี่ยวกับตัวคุณนะคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ สิงห์พฤษภกรกฎนะคะ หรือว่าตัวคุณเป็นคนที่ ชอบคนที่แตกต่างจากตัวเองมากๆ คือมันเป็นสเปคเป็นอะไรไปเอง เช่นคนต่างชาติ คนที่ คุณเป็นคนใต้เขาเป็นคนเหนือ คุณเป็นคนผิวเข้มเขาผิวขาวอะไรเงี้ย คือคนที่แตกต่างจากตัวเองอ่ะ อันนี้เป็นคำใบ้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังในวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย